บทสวดมนต์ที่วิเศษที่สุดบทนี้เท่านั้นทำให้เกิดพลังเย็นพลังของพระพุทธคุณธรรมคุณสังคคุณของพระคาถาอิติปิโสบทนี้แล้วก็แผ่เมตตาพลังพรหมวิหารนี่แหละสำคัญมากที่สุดสวดมนต์ทำให้ผู้สวดเกิดพลังเย็นเป็นไปเพื่อ ผูกมตรไมตรี tree, กับสิ่งทั้งหลายทั้งปวงต่างๆได้ดีนี้คือบทสวดมนต์ที่วิเศษที่สุดยอดแห่งบทสวดมนต์เพราะเนื่องจากพระคถาอิทิพิโสพระคถานี้อนุภาพยิ่งใหญ่มากอนิสงส์ยิ่งใหญ่เหลือล้นจริงๆให้ทุกคนพยายามสวด ทุกวันทุกวันทั้งเวลาเช้าเวลาเย็นสวดบทนี้ด้วยความตั้งใจสำรวมกายทำจิตใจให้สงบตั้งมันสวดบทนี้อย่างแน่วแน่สวดทุกวันอย่างต่อเนื่องบทสวดมนต์ที่เราควรยึดเป็นหลักปฏิบัติดอกไม้ถูกเทียนบูชาพระพุทธรูป สำรวมกายจิตใจให้สงบรวมเป็นพลังสมาธิมีสติตั้งมันตั้งใจกล่าวคำดังนี้บทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสกาเรนะพุทธังปูเชมิอิมินาสกาเรนะธนรรนะมังปูเชมิ อิมินาสกาเรนะสังคังปูเชมินี้เป็นคำบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เพื่อโน้มน้าวจิตใจเราให้มีความเรื่อมใสในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อันดับต่อไปก็คือบทกราบพระรัตนตรัยอรหังสัมมา สัมพุทโธภควาพุทธังพควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตพคกวาตาธรมโมธรมมังนัมสามิกราบสุปฏิปันโนภคว,วะโตสาวกสังโคสังคังนามามิกราบต่อไปก็สํารวมจิตใจให้แน่วแน่ ต่อคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์กล่าวนโมสามจบดังนี้บทนมสการพระรัตนตรยัยนโมตัสสะภควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะภควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะ นะโมตาสาัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสะต่อไปสำรวมจิตใจเพื่อสวดมนต์บทอิติปิโสคือบทสรรเสริญพระพุทธคุณพระธรรมคุณและพระสังคคุณดังนี้หนึ่งบทสรรเสริญพระพุทธคุณอิติปิโส ภักวาอรหังสัมมาสัมพุโทโธวิชาจรณนะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตโรปุริสะธรรมะสารถิสัตธาเทวะมนุษยานังพุโทโธภักวาติกราบแปลว่าแม้เพราะอย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เป็นพระอาหารหันต์ผู้บริสุทธิ์เป็นผู้ควรแนะนำสั่งสอนผู้อื่นควรได้รับความเคารพบูชาเป็นผู้ตรัสรู้ชอบเองเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและความประพฤติเป็นผู้เสด็จไปดีแล้วเป็นผู้รู้แจ้งโลกเป็นสารถีฝึกบุรุษที่ฝึกได้ไม่มีใครยิ่งไปกวา่า เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้ตื่นและเบิกบานแล้วและเป็นผู้จำแนกแจกธรรม 2. บทสรรเสริญพระธรรมคุณสวากขาโตปะขวตาธรรมโมสันทิกทิโกอากาลิโกเอหิปสิโก โอปนะยิโกปัจจตังเวทิตัโพโภวินยูฮีติกราบแปลว่าพระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัดดีแล้วอันผู้ปฏิบัติจะพึงเห็นชัดด้วยตนเองไม่ขึ้นอยู่กับการควรเรียกให้มาดูควรน้อมเข้ามาในตน อันวินยูชนพึงรู้เฉพาะตน 3. บทสรรเสริญพระสังฆคุณสุปฏิปันโนภะควะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะควะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะควะโตสาวกสังโฆ สามีจิตปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆยะทิทางจตาริปุริสายุคานีอัฏฐปรุริสะปุคลาเอสะภควะโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักกิเนโยอัญชลีกะรานิโยอนุตรัง ปุญยคเขตตังโลกสสติกราบแปลว่าพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติดีเป็นผู้ปฏิบัติตรงเป็นผู้ปฏิบัติถูกทางเป็นผู้ปฏิบัติสมควรเป็นผู้ควรแก่การคำนับเป็นผู้ควรแก่การต้อนรับเป็นผู้ควรแก่การทำบุญ เป็นผู้ควรแก่การทำอัญชลีกราบไหวเป็นนามบุญอันยอดเยี่ยมของโลอันดับต่อไปเราตั้งใจเจริญพรหมวิหารบทเมตตาตนเองและสรรพสัตว์บทแผ่เมตตาให้ตนเองอาหางสุกิโตโหมิขอให้ขพเจ้ามีความสุข อาหังนิพทุกโคโหโมิขอให้ขเจ้าปราศจากความทุกข์อาหังอเวโรหโหมิขอให้ขเจ้าปราศจากเวรอาหังอัพยาปัจโชโหโมิขอให้ขเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอาหังอนิโคโหโมิ ขอให้ขพเจ้าปราศจากความทุกกายทุกใจสุขีอัต,ตานานงปะริหะรามิขอให้ขพเจ้ามีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดบุดแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์สัตเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บ ตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัช,ชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เปียดเปลียนซึ่งกันและกันเลยอะนีคาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกกายทุกใจเลยสุขีอัตตานังปะริหะรันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทินต่อไปนี้สวดบทกรุณาปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งสิน้นสัพพะทุกขาประมุดจันตุจงพ้นจากทุกเถิดบทมุติตายินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งสิน้น มาลัทธะสัมปติโตมิมุจจนตุต่อไปนี้สวดบทอุเบขาสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายทั้งสินส้นกรรมมสกาเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตนกรรมมะทายาทา เป็นผู้รับผลของกรรมกรรมมะโยนิเป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิดกรรม,มะพันธุเป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุกรรม,มะปฏิสารณาเป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างกรรม,มังกริตสันติกระทำกรรมอันใดไว้กัลยานางังวาปาปกังวา ดีหรือชั่วตัสะทายาทาภวิสันติจกเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นกราบกราบกราบสาธุสาธุสาธุาธเมื่อสวดตามนี้เสร็จแล้วจะนั่งสมาธิภาวนาก็นั่งต่อไปก่อนลุกจากนั่งสมาธิ ให้เราน้อมจิตใจอธิษฐานถึงบุญบาร,รมีที่เราปฏิบัติมาโปรดช่วยดลบรรดาลให้ดวงชะตาชีวิตของข้าพเจ้าดีขึ้นได้ด้วยเถิดชนะปัญหาทุกอย่างรอดพ้นอุปสรรคต่างๆได้ด้วยดีให้ชีวิตของข้าพเจ้าพบความสุข ประสบความสำเร็จ,จเจริญก้าวหนารุ่งเรืองเพิ่มมากขึ้นด้วยเธิดและข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดาปูยา่ย่าตายายตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลายผู้เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิน้นตลอดทั้ง เจ้ากรรมนายเวรขอให้มารับส่วนบุญที่เกิดจากการปฏิบัติของข้าพเจ้าครั้งนี้ด้วยเถิดกราบกราบกราบสาธุสาธุสาธ,สาธุขอนอบน้อมก้มกราบพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์กราบกราบกราบ และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะสาธุส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะเพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอใทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองจเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นสุกาย